สามวันเกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนถึง หนึ่ง ธันวาคม เตรียมรับโชคแบบไม่คาดฝันเลยนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่า สาม วันเกิด โดยเฉพาะท่านที่เกิดในวันอังคาร วันอาทิตย์ วันเสาร์นะครับ สาม วันนี้ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคอย่างเด่นชัดและก็ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ท่านที่เกิดใน สาม วันนี้นะฮะโชคดีทั้งในตำแหน่งของอังคารเป็นเกษตร แล้วก็ยังโชคดีด้วยดาวอาทิตย์เป็นธงชัย ดาวเสาร์เป็นตำแหน่งเกษตรเข้าไปในนวางจักรอยู่ในตำแหน่งดี เพราะฉะนั้นครับในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งธันวาคมท่านเตรียมรับโชคแบบไม่คาดฝันเอาไว้ได้เลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความโชคดีอะไรอย่างนี้สำหรับ สาม วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะต้องบอกเลยว่าพยายามสวดมนต์ด้วยคาถาเงินล้านหรือคาถาจินดามณี ซึ่งถ้าท่านไม่รู้ว่าคาถาจินดามณีคืออะไรนะครับ ลองค้นหาย้อนหลังดูนะครับ ท่านก็สามารถที่จะสวดแล้วก็จะนำโชคให้ท่านในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งธันวาคม เตรียมรับโชคแบบไม่คาดฝันได้เลย นอกจากจะมีโชคจากการเสี่ยงโชคแล้วนะครับ ก็จะมีโชคเกี่ยวกับประเภทอยู่ดีก็จะได้ลาภลอย ได้ค่าคอม ได้ค่านายหน้า หรือคนเป็นหนี้เป็นสินเราแล้วไม่คืนมานาน จะเอามาคืนครับ เรียกได้ว่าเด่นจริงๆ สามวันเกิดอังคารอาทิตย์เสาร์เฮงแน่นอน คอนเฟิร์มครับ ทุกท่านที่ดูอยู่ในขณะนี้นะครับ ฝากกดถูกใจ ฝากกดแชร์ กดแชร์ตอนนี้เลยนะครับ ท่านใดกดถึง สาม แชร์ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร่ำรวย รวยไม่รู้เรื่องรวยล้นฟ้า เรียกได้ว่ามีความสุขมากๆ ท่านใดกดทั้งถูกใจทั้งแชร์ทั้งเม้นด้วย ขอให้ชีวิตนี้มีแต่ความสุขความเจริญ และขอขอบคุณจากใจจริง kritconfirm ด้วยนะครับ อยากดูดวง kritconfirm โทร หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ ย้ำนะฮะ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สาม ศูนย์ และฝากอุดหนุนนาฬิกา kritconfirm ด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ kritconfirm Watch นาฬิกานำโชคก็ออกโมเดลใหม่มาแล้วนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่มีชื่อที่เป็นมงคลมากเรียกว่ารุ่นโคตรเศรษฐีนะครับ ต้องบอกท่านเลยนะว่าตอนนี้เหลือเพียงไม่ถึง สองร้อย เรือนแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรีบจับจองเลยนะครับ นาฬิกานะครับเป็นระบบ automatic แบบ complication เลยคือสามารถบอกวันที่เดือน ปี ชั่วโมง นาที วินาที สัปดาห์ โดยมีระบบปฏิทินแบบสมบูรณ์แบบ มีพลังสำรอง สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับพร้อมทั้งตูบิยองนะฮะออกแบบเป็นแชกงหมิวที่ตำแหน่ง หก นาฬิกาตำแหน่งธาตุลม ซึ่งเป็นตำแหน่งธาตุทองใหญ่ด้วยนะครับ ส่งเสริมทำให้นาฬิกาใส่แล้วพัดเงินพัดทองและแชกงหมิวออกแบบให้เป็นสีทองด้วยตำแหน่งธาตุทองใหญ่เลย เพราะฉะนั้นใส่แล้วจะหนุนนำเรื่องเงินเรื่องทองอย่างเด่นชัดมากๆเลยทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับด้านหลังของนาฬิกาจะเป็นยันดวงมหาอุดถือว่าเป็นดวงสูงส่งที่สุดเลยนะฮะจากคัมภีร์โบราณของอินเดียกล่าวไว้ว่าลวิอุจโจมหาโพโค มหาปัญโยภวิสติสสิอุจโจ มหายโสสุวรรณรัชตะทนัง แปลเป็นไทยได้ว่าดวงมหาอุดทรงฤทธิ์กล้า มีวิชาล้ำเลิศประเสริฐสรรบริวารญาติมิตรสนิทกันอุดมครันทรัพย์สมบัติสวัสดีพระจันทร์เป็นมหาอุดจะเป็นคนเจ้ายศมีทรัพย์สินเงินทองมากจะไปณที่ใดๆย่อมมียวดยานพาหนะมีคนสักการะสง่างามในท่ามกลางบริษัทจะได้เป็นเสนาบดีที่มีชื่อเสียงนะครับด้วยความยิ่งใหญ่ของดวงชะตามหาอุดอันนี้ในทางโหราศาสตร์แบรนด์ kritconfirm นาฬิกานำโชคเลยได้นำดวงมหาอุดบรรจุลงด้านหลังของนาฬิกาทุกเรือนเป็นที่แรกในโลกนะครับเพราะได้แรงบันดาลใจมาจากเหรียญดวงดีของศาลหลักเมืองเรียกได้ว่าเป็นคอนเซปต์ที่นำมาใช้แต่ดวงนั้นเป็นคนละดวงกันอันนี้เป็นดวงมหาอุดเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกท่านเลยว่าดีทั้งนอกดีทั้งในจริงๆและที่สำคัญนะครับผมใส่ดาวโคจรทางโหราศาสตร์ลงไปด้านหลังของนาฬิกา Kritconfirm Watch ด้วยนะครับต้องบอกนาฬิกา Kritconfirm Watch รุ่นโคตรเศรษฐีตั้งใจจะให้แผ่นดวงของนาฬิกานี้คือที่สุดของดวงดีจึงใส่ดวงมหาอุดลงไปถือว่าเป็นที่สุดสำหรับดวงชะตาทั้งหลายในโลกแล้วนะครับและที่สำคัญด้านล่างครับยังมีคาถาหัวใจเงินล้านสลักลงไปด้านหลังเรือนด้วยทำให้นาฬิกานี้ครบถ้วนตามแบบสหะคือฟ้าเฮงดินเฮงและคนเฮงด้วยนะครับมีสีสีให้เลือกครับเขียวเหลืองแดงส้มราคาเพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับแต่ใส่แล้วเหมือนท่านใส่นาฬิกาหลักล้านไม่มีผิดเลยเรียกได้ว่าไฮโซโก้หรูพร้อมทั้งใส่แล้วดวงดีไม่ว่าจะเป็นทั้งการออกแบบตามหลักฮวงจุ้ยการออกแบบในดวงชะตายันมหาอุดคาถาเงินล้านผ่านการปลุกเสกครบถ้วนจริงๆในนาฬิกา Kritconfirm รุ่นนี้สนใจท่านสามารถสั่งจองได้ที่ inbox ข้อความในเพจ kritconfirm หรือว่า kritconfirm Watch ก็ได้นะครับหรือติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า ได้เลยนะครับ